สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขุสุขคนเนาะค่ะมื้อนี้มาพบมาพ้อกัน <laughs> อยู่ปั๊มน้ำมันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮาสิไปอิตาลีกันค่ะพี่น้อง จะไปหาปู่กับย่าอยู่อิตาลีเนาะ เบิ่งสภาพอันบ่ได้หลับบ่ได้นอน สามีต่อจอดเติมน้ำมันรถอยู่ค่ะพี่น้องอู้น้ำมันรถขึ้นแพงแฮงช่วงนี้2 สวิสฟรัง80เนาะค่ะขึ้นแพงแฮงเนาะ โอ้ลิตรหนึ่งแพงแฮง สามีก็เลยซื้ออันนั้นมาให้เนาะค่ะพี่น้องนี่ ครัวซองใส่คล้ายๆครัวซองแต่มันจะเป็นใส่ช็อกโกแลตเนาะค่ะพี่น้องเนาะเนี่ย สามีฉันทำความสะอาดกระจกหน้ารถ <laughs> เอาโชว์ ให้ละจ้าบ่เห็นนะ <laughs> ถอดเสื้อ ถอดซิปเสื้อโชว์อีกต่างหากโอ้ยเป็นไงเจ้าก็ได้เนาะ <laughs> อันจะไปหาปู่หาย่าอยู่อิตาลีเนาะค่ะอันนี้เขากำลังจะออกเดินทางกัน แต่ว่า เขายังอยู่สวิตอยู่แวะเติมน้ำมัน หม่องอันอยู่ไปหาปู่หาย่าก็ใช้เวลาประมาณ6 ชั่วโมงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่เขาก็จะเดินทางไปเรื่อยๆพอดีปู่วันเกิดเราเขาจะไปวันเกิดปู่เนาะปู่เกิดเดือนตุลานี่เนาะค่ะเนาะ ปีนี้นะจะ น่าใกล้จะถึง80แล้วอันก็จำบ่ได้คือ78 79เนาะ78 79ปีนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องใกล้จะฮอด80เนาะ ก็จะไปวันเกิดปู่เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็จะค่อย ไปอิตาลีจัก2-3มื้อแล้วจั่งค่อยกลับมา กลับมาอันแล้วอันอิหยังก็ เก็บของให้มันแล้วหมดซุอย่างออกจากคอนโดออกจากอพาร์ตเมนต์เราเนาะค่ะพี่น้องอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะ ไปเดินทางกันค่ะ6 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ โซเฟอร์ โซเฟอร์ handsome โซเฟอร์ <laughs> 6 ชั่วโมงกับการเดินทางแหละ เดี๋ยวจะหม่องใดสวยๆงามๆก็จะพา ชมกันเนาะค่ะพาจอดชมนำทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
วันนี้รถติดจัง
กินครัวซองช็อกโกแลตเมิดไปอันหนึ่งละค่ะพี่น้องตอนนี้สามีฉันหิวข้าว <laughs> กินแล้วได้บ่พอชั่วโมงหิวข้าวแล้วค่ะ ก็จะพากันจอดห้องน้ำเนาะค่ะเนาะจอดเข้าห้องน้ำแล้วก็ อาจจะพากันกินข้าวเนาะ แต่ว่าห้องน้ำอยู่สวิตเซอร์แลนด์เด้อค่ะพี่น้องเด้อกัน <laughs> มีหน่อยที่ส่วนมากเวลาไฮเวย์ ถนนไฮเวย์เนาะค่ะก็จะมีห้องน้ำที่แบบว่าฟรีก็มีเนาะค่ะแต่ส่วนมากก็ เวลาเราไปจอดใน center ในหยังหม้อง ปั๊มน้ำมันส่วนมากจะเป็นห้องน้ำที่เราต้องเสียเงินหยอดเหรียญเนาะค่ะ1 สวิสฟรังเนาะค่ะในการเข้าห้องน้ำเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์มันบ่มีหยังฟรีค่ะทุกอย่างต้องเสียเงินหมดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกะ ก่อนสิเข้า อุโมงค์เนาะค่ะ เป็นก่อนจะผ่านอุโมงค์เขาเอิ้นอุโมงค์กอสฮาร์ด กอสฮาร์ดนะ darling the อุโมงค์ the อุโมงค์ tunnel and how long the Gotthard?
17 kilometer.
70
Teen.
17ความยาว7 17กิโลเนาะค่ะพี่น้องกิโลเมตร17
Yes, 17.
17
Yes.
17กิโลเนาะค่ะเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในยุโรปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าเขาจะเจาะลอดใต้ เจาะอุโมงค์ใต้ภูเขาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นอุโมงค์ที่ จะผ่าน จากสวิตนั่นแหละเนาะค่ะจะไปอิตาลีแต่ว่าก่อนจะฮอดอิตาลีก็คือว่าเราออกจากอุโมงค์แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในยุโรปเนาะเขาเอิ้นว่าอุโมงค์กอสฮาร์ดกอสฮาร์ดเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะ เข้าห้องน้ำแล้วก็ ผู้ใหญ่นี่อาจจะกินข้าวเว้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่แน่คันมีเวลาก็อาจจะพาย่างเบิ่งนิดๆหน่อยๆข้างหลังมันจะมีหม้องย่างเนาะค่ะพี่น้อง ไปนำกันค่ะ ฮัลโหล พากันจอดกินข้าวค่ะพี่น้อง กายอยู่ สวิตเซอร์แลนด์นั่นแหละเนาะค่ะเนาะ สามีว่าพากันย่างเล่นกันแป๊บหนึ่ง เสียงเฮลิคอปเตอร์ไหม คันยามใดอากาศดีเวลาเราไปอิตาลีเราก็สิพากันจอดอยู่นี่เนาะค่ะ เพื่อจะกินข้าวเว้นก่อนเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้มันก็ น่าจะ บ่าย 2แล้วแหละมั้งเพิ่งขับรถมาได้ชั่วโมงกว่าๆเองเนาะ อันจะพาเขาไปเมืองในหาดมันจะเป็น คล้ายๆกับเขาสร้างไว้เฮาแนมเมือง แม่น้ำได้อย่างสวยงามเนาะค่ะเนาะ บ่ทันไปฮอดไสอยู่ก็เหนื่อยนะคะพี่น้อง ช่วงนี้บ่ได้ย่างออกกำลังกายโดนแล้วเนาะ อันจะพาเขาไปเบิ่งข้างในอ่ะเฮาแนมเข้ามาอันเคยมาเทื่อหนึ่งเนาะ แนมลงมา ข้างล่างเราจะเห็น แม่น้ำอย่างสวยงามเนาะค่ะเนาะ สามีฉันอยู่ข้างหน้า ตัวนี้จะเป็น ภูเขาเนาะค่ะแต่ว่าเขาเจาะเข้าไปข้างในเนาะค่ะพี่น้อง คนสามารถย่างได้ คนเฮานี่เฮ็ดได้หมดซุอย่างเนาะค่ะพี่น้องนี่นะ เจาะภูเขาให้คนย่างเข้าไปหรือว่าจักรยานผ่านเนาะ แล้วเราก็จะสามารถไปทะลุฝั่งพุ้นเนาะค่ะพี่น้อง บ่ฮอดง่ายดอกค่ะพี่น้องเอ้ย ไปอิตาลีก็ได้ <laughs> เพื่อสิฮอดก็ค่ำพู้นแหละ ไปฮอดก็กินข้าวแลงพอดีเนาะ เดี๋ยวอันจะพาไป หม้องซ่องที่เราสามารถแนมมาเบิ่งแม่น้ำอย่างงามได้เนาะค่ะ อันเคยมาเทื่อหนึ่งเนาะช่วงนั้น ตอนที่เราไปอิตาลีเนาะค่ะพี่น้อง ภูเขาเนาะ มันมีความสุขเนาะที่เราได้จับ ภูเขาหลายๆพันปีเนาะ มากไหม พาไปเบิ่งซ่องนั้นกัน เบิ่งติล่ะพี่น้องเขาเฮ็ด ให้เบิ่ง พู้นค่ะ เฮ็ดเจาะภูเขาให้เบิ่งวิวอย่างสวยงามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แถวนี้ก็อยู่เขต คันตอนยูริอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะ สวัสดหรือว่ายูริอันก็บ่รู้คือกัน อันบ่รู้ว่าขึ้นคันตอนหยังเนาะ แต่ว่า ใกล้ๆกับสวัสดนี่แหละเนาะค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหนึ่งนะ นี่แหละ ธรรมชาติความสวยงามเราก็เก็บไว้ในความทรงจำเนาะค่ะพี่น้องหมายถึงว่า <laughs> เก็บไว้ เวลาเราคิดว่าอ๋อหม้องหั้นหม้องนี้มันจั่งซั้นจั่งซี้มันงามจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกช่องหนึ่งอุ้ยไฟดับ ไฟดับ ไฟดับ น่ากลัวจังเลย นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง เห็นแบบชัดๆเต็มๆเลยค่ะพี่น้อง พาขึ้นเบิ่งวิวทั้งภูเขาอย่างดีเด้นี่ค่ะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณเลยล่ะ ที่เฮ็ดให้เรา เห็นความสวยงาม เนาะ ย่างขึ้นมาเทิงเขาเทิงเขา ชมความสวยงามของธรรมชาติเนาะ ติล่ะ เจาะภูเขารูบักใหญ่หนึ่งให้เรา มาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะความสวยงามของธรรมชาติ สวยงามแรงค่ะพี่น้องติล่ะ ที่นี่สวิตเซอร์แลนด์ ดินแดนสวรรค์บนดิน <laughs> วาสนาเนาะ บ่แม่นซุคนที่จะได้มาเห็นเนาะค่ะพี่น้อง แต่อันมีโอกาสได้มาเห็นอัน ก็เลยต้องเอามาฝากพี่ๆน้องๆเนาะได้เห็นความงามธรรมชาติของสวิตเซอร์แลนด์ไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สามีย่างไปฮอดไสแล้วเนาะสามีฉัน สวัสดีค่ะ หัวเถิกๆค่ะพี่น้อง งามบ่ค่ะพี่น้องเนาะงามเนาะธรรมชาติเนาะ ไปตามหาสามีกัน ไปฮอดไสแล้วนาง สามีเธออยู่ไหนเธออยู่ไหนฉันอยู่นี่แล้วก็ฉันอยู่นี่ สาเจาะภูเขา ให้คนย่างมาชม ขึ้นมาชมความงามของธรรมชาติเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเห็นบ่ทะลุแล้วค่ะพี่น้องเนี่ย นานเห็นบ่ <laughs> คุณก็สามารถปั่นจักรยานย่างหลอกย่างเล่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่นิกไปฮอดไสล่ะ เนี่ยเฮา นี่แหละนางก็จะจอดพาชมธรรมชาติไปเรื่อยๆจั่งซี้แหละ แต่ว่า บัดทีนี้เราก็อาจจะบ่จอดแล้วเนาะเราก็จะอาจจะตรงไปอิตาลีเลยนอกจาก หม้องเยี่ยวหม้องหยังเราจั่งจะจอดนิดนึงเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับอันก็สิขออนุญาตจบวิดีโอเพียงแค่นี้ล่ะค่ะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตไปกินข้าวแล้วก็เดินทางกันต่อค่ะ พบกันวิดีโอหน้าขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย